บูมยกอันนี้ให้หน่อย
ครับพี่
มันอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างไม่รู้ ยกลอยอ่ะ จะมุด เชือกมาตามไหม
ไม่พี่
เอ้ยเอ็งวางอะไรให้มันตุ้มมันลอยไว้จะได้เห็นว่ามันวิ่ง พี่อู๊ดพี่อู๊ด พี่อู๊ดพี่อู๊ด สวิงสวิง
นิน ปนิน
น่ารักแท้นิน
เฮ้ย
ลองคำ
<laughs> แบ่งไป
ได้เปียกนาหรอ
โอ้ถึงว่ามันนิ่งๆมาโอ้
ได้นิน
ที่มันวิ่งเมื่อกี้เลยพี่ ไอตอนวิ่งรอบสองหรือเปล่าโน่ แบ่ง แบ่งไปครับโอ้โห
โอ้ ฟันใหญ่ด้วยนะไม่ใช่น้อยๆนะ
แบ่งแบ่ง อันนี้อันนี้
เอ๊ะโครงการคนละครึ่งอีก
โครงการคนละครึ่ง เรียบร้อย
แน่ตูด
เจ็ดแปดตัวแล้วครับ
จะปล่อยมันเอ้ยเหยียบปลายเบ็ด
โอ้ยโทษโทษพี่